เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็ล้างเช็คระบบใหม่นะครับ แต่งเสียงเปลี่ยนหมดนะครับ เขาไฟจานเสียง เปลี่ยนลูกปืน preset เปลี่ยนฝาปรับตัวนี้นะ เดี๋ยวรอของมานะครับ เปลี่ยนกิ๊บนะครับ กิ๊บล็อก ก็นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ ความลื่นเล่นลื่นนะครับ เบสเนียนๆ speed หนึ่ง speed หนึ่ง speed สอง speed หนึ่ง speed สอง นะครับ ก็นอกนั้นก็ ลื่นๆ เรียบร้อยครับ